สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันในคลิปรอดหรือเทากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มี request ค่อนข้างเยอะนะ คือหลายคนอะอยากให้ทำคลิปนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็มี request ให้ลอง test แป้งอันนี้ให้ดูกันนะคะ เป็นแป้งที่แบบว่าทุกคนขอกันเยอะมากนะ แล้วก็ส่วนตัวยังไม่เคยลองนะคะ เพราะว่าปกติจะใช้แค่แป้งฝุ่นของเขานะคะ ก็ที่พูดถึงนะคะก็เป็นแป้งทานาคาของยี่ห้อ Deleaf นะ อันนี้มันมีแค่สองเบอร์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเข้มสุดนะ ลิกซื้อมาจากท็อปนะคะ ราคา สองร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะจ๊ะ เป็นสี natural นะ คือปกติจะใช้แป้งฝุ่นของเขาอันนี้นะคะ คือมันเป็นแป้งที่จะเป็นเนื้อเหลืองๆ แล้วก็พอทาไปแล้วเนี่ยมันทำให้หน้ามันดูนวลๆผ่องๆนะคะ แล้วก็คุมมันได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ อ่ะ เรามาดู packaging ก่อนนะคะ ก็ packaging ก็ตามสไตล์เขาเนาะ เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ กล่องแบบสีเหมือนไม้ทานาคาเนาะ เรามาแกะดูกันเลยละกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ก็จะเป็นตลับแบบนี้ เป็นตลับที่ค่อนข้างสวยเลยนะ เออ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม เพราะว่าเขามีสีน้อยมากเลยมีแค่สองสีเองนะคะ เดี๋ยวมาอ่านกันก่อนว่าสรรพคุณเขาช่วยเรื่องอะไรบ้าง เขาบอกว่าเป็นแป้งทาหน้าผสมรองพื้นและสารป้องกันแสงแดดนะ ที่มีเนื้อละเอียดบางเบาปกปิดเนียนเรียบนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยสารสกัดจากทานาคาช่วยคุมความมันและป้องกันแสงแดดนะ แล้วก็บำรุงผิวด้วยวิตามินซี วิตามินอ ี แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเคลมไว้นะ เรามาดูสีกันก่อนว่าสีจะเป็นยังไงนะ เจน สี สีดู สว่าง <laughs> สีดูสว่าง แต่ว่ามันเป็นสีโทนเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่เห็นอย่างเงี้ยคือเนื้อละเอียดดีนะ แล้วก็เขามีฟองน้ำมาให้ นี่ ฟองน้ำนะคะ เนื้อเนียนมากเลยนะเนี่ย เวลาแบบปัดอย่างเงี้ย เนื้อมีความเนียนละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสีอย่างนี้ มันเป็นสีโทนเหลืองนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างขาวเนาะ อืม โอ้ เนื้อเนียนใช้ได้เลยอะ เฮ้ย เนื้อเนียนอะ เฮ้ย เหมือนจะไม่ เหมือนมันจะไม่เทาอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาให้ทั่วหน้าก่อน เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าแบบมันจะขาว มันจะวอกอะ แต่ทำไมพอทาไปแล้วมันดูแบบ เนียนๆผ่องๆมากกว่านะ เออ เดี๋ยวลองทาให้เห็นทั่วหน้าก่อน นี่นะคะลงเสร็จครึ่งหน้าแล้วเนาะจะเห็นว่ามันแค่ดูผ่องขึ้นมาเนาะคือมันไม่ได้ดูวอกไม่ได้ดูเทานะคะเหมือนกับว่าปรับให้ผิวมันดูผ่องขึ้นนิดนึงนะคะตกใจมากไม่คิดว่าจะยังใช้ได้คือมันขาวกว่าผิวนิดเดียวเองนะคะดูดิเห็นไหม เออแล้วแบบเหมือนทำให้ผิวหน้ามันดูผ่องขึ้นนะคะแล้วก็เนื้อแป้งของเขาเนี่ยมีความเนียนดีนะคือเวลาทาไปแล้วมัน smooth ดีแล้วก็สามารถปกปิดรอยดำได้กลางๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีพวกสิวชัดเจนหรือว่ามีสิวอักเสบอะเรียกว่าแป้งเนี่ยเอาไม่อยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็นรอยดำเล็กๆอย่างเงี้ยรอยดำจางๆอย่างเงี้ยก็พอเอาอยู่นะคะพอพอไปได้อยู่แล้วก็ตามร่องจมูกอะมันไม่เป็นคราบนะคะเนี่ยทาไปแล้วมันก็เนียน smooth ไปกับกับใบหน้าของเราเลยนะอืมอีกข้างหนึ่งจะลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ตามด้วยแป้งนะคะวันนี้ใช้คอนซีลเลอร์อันเดิมนะคะเป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ สี ซี ดับเบิลยู สิบ นะ จะลองดูว่าถ้าเกิดเอาแป้งพับเนี่ยทาทับคอนซีลเลอร์เนี่ยมันจะเป็นคราบไหมนะคะเวลาเวลาที่เราแบบตบไปบนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะนี่นะคะลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใต้ตาก็จะดูสว่างขึ้นมานิดนึงเลยเนาะอ่ะหลังจากนั้นก็จะใช้แป้งของ Deleaf อันเดิมนะคะทาทับไปเลยจะได้รู้ว่ามันจะเป็นคราบไหมนะ ตรงนี้ลิกมีรอยดำนะคะเดี๋ยวเราลองใช้แป้งกบดูว่าจะสามารถกบได้ไหม สามารถปกปิดได้นิดหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีรอยดำชัดเจนก็อาจเอาไม่อยู่นะ นี่นะคะหลังจากที่ลงทั้งสองข้างแล้วนะคะเป็นไงบ้างเอ่ยคือสำหรับลิกอะลิกว่ามันหน้าผ่องขึ้นมานิดนึงนะแต่คือมันไม่ได้วอกไม่ได้เทาเลยอะคือรู้สึกโอเคมากนะคือปกติใช้แป้งพับตอนนี้เอาที่ชอบเลยนะชอบของเมลินสุดนะแล้วตอนนี้มาเจอแบรนด์ของคนไทยที่ทำเพื่อผิวคนไทยจริงๆคือแบบว่าไม่คิดนะว่ามีแค่สองเบอร์แล้วผิวเราใช้ได้เออตกใจมากนะคะนี่นะคะหลังจากที่ลง bronzer แล้วก็ปัดแก้มแล้วนะคะก็จะเห็นนะว่าภาพรวมอะมันไม่วอกนะคะแล้วก็ไม่เทาด้วยคือ ตกใจมากเอาจริงๆก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าแป้งผสมรองพื้นทานาคาของยี่ห้อ Deleaf นะคะผิวแทนใช้แล้วรอดนะคะไม่เทาดีใจด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็ถือว่าเจอแป้งผสมรองพื้นที่เข้ากับผิวแทนแล้วอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเพราะว่าอันแรกเนี่ยเป็นแป้งเมลินนะคะแล้วก็อันนี้เป็นของยี่ห้อ Deleaf เอ้ยชอบนะแล้วก็ packaging ดีนะคะเนื้อแป้งดีนะก็ลองไปหาเล่นกันดูนะคะแล้วก็แวะมาบอกกันด้วยนะคะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะหรือใครที่เคยใช้มาแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยเนาะว่าเออมันควรซื้อมาลองดีไหมนะแต่สำหรับลิกอะลิกค่อนข้างชอบเลยนะคะเพราะว่าปกติจะใช้แป้งผสมรองพื้นของเมลินอยู่แล้วดีใจมากที่แบรนด์คนไทยทำสีผิวมาได้แบบเหมาะกับคนไทยอะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่แวะมาเยี่ยมเยียนชม channel ของลิกนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากให้ทำคลิปไหนเนี่ยแนะนำคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าจะไปติดตามที่ Facebook ก็ได้นะคะชื่อ Facebook ว่า Licktga นะคะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ